ພໍດີຢູ່ ປ.ກຽມ ພໍດີ ປ.2 ได้บ่ ป.2
ป.2 เจ้าเรียนอยู่ ป.หยัง
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อเนาะ ແຕ່ວ່າຢູ່ທາງໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງแม่น้องเปลคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย ในมื้อนี้เนาะว่าจะไปเบิ่งโฮงเฮียน ไปถามไปโฮงเฮียนก่อนเนาะว่าเพิ่นสิรับคนอยู่บ่เนาะพี่น้อง พอดีจะให้ทางน้องเอเบลไปเฮียนอยู่เซโนให้พี่น้องเอ้ย มันแบบว่าโฮงเฮียนน่ะกะแบบมันมีสามภาษาเนาะ เฮาก็เลยอยากให้ลูกไปเฮียนอยู่พุ้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นสิฮับอยู่บ่ส่ำนั้นน่ะเนาะ ตอนนี้ก็ทันได้ไปเนาะพี่น้อง ห้องอยู่เทิงพุ้น ทางน้องเอเบลก็ได้ คือว่าจะนอนน่ะ โดย อันโฮงเฮียนที่น้องอานนท์เพิ่นไปเฮียนน่ะเนาะพี่น้อง ได้ยินทางแม่น้องอานนท์เว้าว่า คือมันก็ดีนะพี่น้องเอ้ย การเฮียนการหยังกะมันดี แต่ว่ามันมีสามภาษาเนาะ มีภาษาจีน ภาษาอังกฤษเนาะ ให้พี่น้อง ภาษาลาวก็นำกันแหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องเปลก็เลยอยากลองเบิ่ง จักบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่ได้บ่เนาะ แต่ก็ไปถามเบิ่งก่อนให้พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิฮับบ่ แต่ก่อนสิไปกันเนาะ ผู้ ยังลูก นอน สบายดี ไปถามโฮงเฮียนเป็นจั่งใดลูก สิไปอยู่บ่ เจ้าสิไปอยู่บ่ โฮงเฮียนอยู่พุ้นใด ไกลๆ พุ้นใด
สิไปอยู่หาเพิ่นก็เฮียน
คำว่าไปแล้ว เจ้าสิอยู่ได้บ่ แม่บ่ได้อยู่นำเด้ แม่ไปส่งแล้วแม่ก็มา ถามก่อนไว้พี่น้อง เพิ่นสิไป ว่าได้ เจ้าสิได้ เจ้าสิอยู่หมู่บ่ลูก ຫຼິ້นนำหมู่บ่ เจ้าเฮียนแล้วกะตอนแลงแม่ไปฮับสิเด้อ อยู่ได้บ่ โอเคบ่ ถ้าโอเคแล้วสิไปถามให้ อยู่ได้เนาะ ไปซะ ไป ทำให้พี่น้องมาเว้าหลายกันเนาะ เดี๋ยวเฮาไปฮับไปชมกันเลยเนาะ ว่าโฮงเฮียนสิฮับอยู่บ่ แค่นั้นเนาะ ให้พี่น้องเอ้ย ไป บ่เว้าหลาย <laughs> ฮับชมกันเลย ไป แม่พี่น้องเอ้ย กำลังเข้าทางโฮงเฮียนเนาะ
กำลังเข้า
โฮงเฮียนประถมจีนจูเต็ก หยังสักอย่างนะ
จูเต็ก จูงเต็กไง
จุง
จูงเต็ก
จุงเต็ก
แม่ แม่
โดย
แม่ แม่
เนี่ย พ่อแม่เพิ่นมารอรับลูกได้เนาะ
แม่ แม่ แม่
โดย
คำดอกเทียนจะมารับเขาเด้อ แม่เด้อ
เด้อ อะไรบ่
แม่ เด้อ แม่
โดย
คำดอกเทียนจะมารับเขาเด้อ
แม่ บ้านไกลเฮานะ นะ
อ๋อ
มาถามเบิ่งเนาะ นี่เลย
จุง
โฮงเฮียนจีนจุงเต็ก
จุงเต็กเนาะ
แม่น ต้องสิจอดได้ส่ำนี้มั้ง พอไปหันกะตันได้แล้ว
เข้าไปได้
พอพามอเตอร์ไซค์เลย สบายดี
โอ้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังค่อยว่ากันแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
ไม่สบายดี
หาหมองจอดหมองเช่าก่อนมัน
เพิ่นมารอรับลูกเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่เฮือนใกล้เฮือนเคียงนะพี่น้องใกล้สิเลิกเรียนแล้ว
แค่ฉันเขียนนะ
โดย จอดนี่ก่อนเนาะ
มันเป็นยาแม่อยากเข้าไปเบิ่งเลย
ใช่ขี่แมงวัน ยางมะม่วงถึกหน้าแล้วน่ะ
ไปบ่ฮู้ว่าเพิ่นสินั่นเนาะไม่ได้ว่าเข้าไปห้องการห้องผอเพิ่นแล้วไป
โดยค่ะ
ลงไปก่อนไป
กำลังสิย่างมาถามทางผอ.เพิ่นเนาะพี่น้องว่าเพิ่นรับนักเรียนอยู่บ่
แม่บ่อยากง่ายเลย
ทางลูกสาวบ่อยากย้ายโรงเรียน ไป ไป
โอ้เลิกแล้วนี่เนาะ
เลิกเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย
เลิกแล้วบัดนี้ เลิกแล้ว
เลยถ่ายคลิปเลย
ไป อย่าเอาลูกสาวมาฝาก
ไปเถอะ
ตามมาพี่ก่อนก็ได้
เห็นบ่หมู่รายบ่นี่ล่ะนะเพิ่นก็ได้เลิกเรียนกันเนาะพี่น้อง
ผู้ใหญ่ที่ปสองแล้ว
ปสองสักปีแล้ว
7 ปี
คุณรีบเลย
ตัวนี้
สะ
สี่แล้ว
4 ปี
ที่บ้านใด
มันพวก
เออควรแม่เท่าอนนท์เล่าหันบ่
อ๋อดูแม่ละ นี่เอามาแต่ตลาด มาถาม
เขาที่อยู่ปอเขียน ผู้รีบปสองเลยได้บ่ปสอง
ปสองเดี๋ยวเรียนอยู่ปยัง
อ่าน
เจ้าอ่านได้เขียนได้ลูกปสอง
อ่านบ่ออกกันแหละ
เขียนไล่แต่ว่า
แต่อ่านบ่ออก
อ่านบ่เป็น
อ่าน
<laughs>
ส่วนหลายมันจะมาในนั้นเลย
แม่น
เห็นว่าลูกนั่งกลุ่มเท่าอันติงโง่มาดิ มาที่แรกก็เขียนได้อ่านบ่ได้
แม่น
แม่อนนท์เราอธิบายสุฟังเลยดิ
อ๋อโดยเพราะว่าฝากให้เพิ่นมาถามอีกรอบหนึง
แต่คันสิมากับคันสิมาที่จะวันจันทร์จึงมามื้อนี้วันพุธเริ่มมื้ออื่นมาหรือว่าใด
อ๋อ วันจันทร์บ่
มาลองเบิ่งก่อนบ่
โดย
ว่าเพิ่นมื้อเลยเนาะ
วันจันทร์
วันพุธจะมาก็ได้มื้อวันพุธวันพัดมาก็ได้
วันพฤหัสเนาะ
มาเขาเรื่องเบิ่งก่อนสองมื้อเขาจะอยู่บ่
โดย
แล้วบ่ได้เขาจะอยู่นะอนนท์เลย
บ่
เบิดสองนั่นแหละ
สองเลยเนาะ
บ่ได้เมื่อวันสองแต่ว่าตอนแรกเมื่อวันเดียว
โดย แม่น
อยู่กับอนนท์เลยก็ได้
แต่ว่าเกี่ยวกับเอกสารรุ่นเนี่ยเป็นที่
บ่เอามาก็จะ
บ่มา
เพราะว่าคันสมมุติเราเรียนได้อยู่ที่เดี๋ยวเราเฮ็ดติดตามใหม่ๆเลย
จำเป็นใหม่เลยเนาะเป็นใหม่เลย
แม่น คันสมมุติคะแนน2 3ก็เฮ็ดใหม่เลยค่ะมาเรียนเก่งอยู่นี่ก็เมื่อบ่ได้
อ๋อ แต่ว่าส่วนมากน่ะอยู่ห้องป.1มีแต่ดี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 
พออยู่นี่เรียนอังกฤษจีนลาว
<laughs> อ่ะ อ๋อ
เพราะมันมีครูจีนมาในบ้านนั่นอีกเด้
อัดหน้าไว้หน้าถึกยางม่วงๆวานเลย
ไปเมื่อกันแหละ
<laughs> เลย
อ่า ขอ
55956072
เลิกเรียนได้เนาะพี่น้อง
ตัวเดียว
55956072
เบอร์บ่แน่
บ่แอปเบอร์เดียวเลย55เจ้าเบอร์ข่อยไปเจ้าเบอร์เจ้าให้ข่อย ก็ได้
เอาดีกว่าเนาะ20950
ได้บ่ มาบ่
98
หมู่หลายบ่ มักบ่
802
<laughs> เมื่อเอายาทา
020 เนาะ
เช้า เห็นว่าหมู่หลายบ่
958
<laughs>
950
นี่นน่ะหมู่มาเบิ่งแล้วบ่แน่
9
ป้าน่ะหมู่มาเบิ่งน่ะเห็นบ่อ้ายมาเบิ่งเห็นบ่
8802
883ตัวตัวของตัว
กำลังจดเบอร์โทรเดี๋ยวเนาะให้พี่น้องไง
246คือ7ตัวหนึ่งตัวหนึ่งแปดจักตัว
950 98
เออ950 98 98
แปด
8802
8ตัวเดียวจ้ะ ศูนย์บัตรสอง
ไปโทษกับเจ้ามันสบาย
กำลังคุยกำลังเคลียร์กันจะเนาะเพราะว่ามันพุธมันพฤหัสมาได้เนาะพี่น้อง
พี่น้องกันบ่กับแม่นนท์
เป็นคนบ้านเดียวกันแต่ว่า ในนามแบบหมู่เพิ่นเฮ็ด YouTube นำกันนะ
ค่อยน้องนังโอผู้บ่สะโอมันคงน้อย
อ๋อฮู้อยู่จ้ะ
เอาได้
อันนี้มันเป็นเบอร์ WhatsApp
เอาแอปแม่เบอร์เจ้าอยู่เขาค่อยเข้าแล้วบ่
แต่ว่า มันบ่เข้า
คุณเขาสั่น
ยันว่าเบอร์มันล็อกไว้
กำลังเคลียร์กันเรื่องเบอร์โทรอยู่เนาะพี่น้อง
เจ้าเบอร์ค่อยซะ55956072เอิ้นจะมาสั่นลูก
<laughs>
เอิ้นจะมาเด้อแพง
โอ้ย
เฮ้ยคือบ่ติดจ้ะ
ห้าติดยังบ่ติด
<laughs>
มันคือว่าบ่ว่าง
55956072
559560เนาะ
แม่น
โอ้ลืมใส่ศูนย์
6072
55 95 60
95 60 72
72
ดีกว่า
ไป ได้บ่ เออมาละ
เนาะเดี๋ยวมาเลยเนาะ
ของเจ้า29230ไปโชคดี
230
เลย
โดย
ไป
มีหยังโทรมาถามเด้อ
เออ
แสบหน้าแล้วอ่ะยางม่วงถือว่านี่ให้พี่น้องเป็นหน้าเพิ่นก็ได้แสบ ไป
ไปจ้ะเนาะ
เดี๋ยวมาเอิ้นบ่ มัน
เอาง่ายๆซะคือ เฮาว่างมื้อใดก็ได้บัดนี้คือเฮามาถามเพิ่นเพิ่นก็รู้รายละเอียดแล้วว่าเฮาสิมา
อ่า
ง่ายๆซะโรงเรียนนี่แรกๆเด้อนี่เพิ่นสิทดสอบก่อน เพิ่นสิมาทดสอบก่อนแล้วให้แม่มาเฝ้านำจักมื้อหนึ่งจั่งเอาเป็นที่
ทดสอบ
ประมาณนั้น แต่ว่าอุปกรณ์การเรียนนี่ทางเพิ่นมีให้อยู่แล้วเพิ่นจะให้มาอยู่เบิ่งก่อนจักมื้อหนึงถ้าโอเคแล้วเพิ่นจังสิดำเนินการเพิ่นเฮ็ดตามลำดับได้โรงเรียน
โดย
เพิ่นบ่เฮ็ดแบบแล้วเลย
คือพี่เปียวสิมาเนี่ยก็เริ่มใหม่เลย
เริ่มใหม่แล้วเพิ่นสิขึ้นขั้ว คือว่าเอาง่ายซะคือถ้าเกรดแบบว่า เรียนได้แหละเพิ่นสิกลับมาฟื้นฟูเพิ่นสิเฮ็ดเอกสารให้ใหม่เบิดเลย
แม่นแม่น ไป้าซะ
เออ
พูดมาเดี๋ยวไปนั่งคุยกันอยู่รถต่อเนาะให้พี่น้องไป่ะ ไปเมื่อก่อนลูกมานี่เมื่อก่อนลูก <laughs> ไป่ะ ป้าเดี๋ยวไปถามคนรู้สึกเห็นโมเนาะ อ่ะถามสาวน้อยก่อนเป็นได้ลูกมาเห็นโรงเรียนเลย
สวัสดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด
เอาเพิ่นเลิกแห้ละ
อครับก่อน
เพิ่นเลิกแล้วเป็นได้หมู่หลายบ่
อืม
อยากมาบ่
มันบอก
<laughs> มีเปลี่ยนเพิ่นจังบ่อยากมา เพราะว่าเฮียนอยู่บ้านว่า จะกี่ไหนเพิ่นพี่น้องเลยเขียนไงเขียนน่ะงามอยู่ค่ะอ่านบ่ออก กับอยู่โรงเรียนนี่ก็แบบเพิ่นมีสามภาษาแน่หั้นนะ อยู่บ้านเฮามันบ่มี
อืม
เพื่ออนาคตเนาะให้พี่น้องเลย มีแต่ภาษาได้เข้ามาเสมอเลย
มันติดในเมืองเลยมันก็บ่นั่นดอก
แม่แม่มืออื่นก่อนเนาะ
มื้ออื่นก่อนเนาะตื่นแต่เช้าเด้อ
แม่ แม่ แม่มืออื่นถูกเพื่อนที่บ้านอ่ะ
มื้ออื่นพู
อืมอืม
คือแบบโรงเรียนนี่ ตามที่ ได้ถามทั้งบ่แซนนี่ทั้งน้องอนุนเพิ่นเข้ามานี่ โรงเรียนนี่เพิ่นจะบ่เฮ็ด พร้อมบัดเดียวเลยเพิ่นจะเฮ็ดตามลำดับ
ทำน้องนุ่งของมา
คือมาเข้ามาใหม่ๆนี่ เพิ่นจะบ่เคร่งครัดปานใด
แม่แม่ แม่ แม่ทำน้องอุ่นทำน้องน้องไปนะ
คือว่ามาเข้าเบิ่งก่อนถ้าอยู่บ่ได้ก็แม่นเมือ
น้องมูน
จังซี้นะ
ถ้าอยู่ได้จังอยู่
ทำบ่เคยเห็นชอบน้องอุ่น
แม่น
ค่ะเคยเห็นเรื่องเคยเห็น
มันบ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย มันดีตรงที่ว่ามีโรงเรียนมี
รถเนาะ
หลายภาษาเนี่ยมันสบาย
หาหลักเรียน หา
อืม
หา
อยู่นี่ฮอดป.5 บ่ป.5 บ่
ป.5
ป.5 แล้วเนาะ
แม่น
หามันไม่เรียน
ป.ประถมป.4 ป.5 นี่ก็เรียน ขึ้นไประดับ
โอ้โหมา
หนึ่งระดับสอง
โอ้โหมา
แล้วเพิ่นสิให้ฝึกมีพิเศษอีกเดะ บ่แม่นว่าเข้ามาสิให้เรียนพิเศษเด้อก็บ่ได้เดะ
อืม
เพิ่นให้เพิ่นเรียนตามระดับเพิ่นอยู่ มันสิขึ้นตามระดับขั้นตอนเพิ่นบอก
แม่น
จั่งสิเรียนได้
ตามระดับเนาะ
แม่น
คักอยู่ให้พี่น้อง
เรียนตามระดับ
แม่สิไม่ให้แม่
สาวน้อยเพิ่นสิบ่ได้แล่นเที่ยวเมื่อแต่เฮือนแข่งแต่แดด <laughs> ส่งมาพี่เลยเนาะ จักสิเป็นอะไรแล้วให้พี่น้องเลย ติดตามต่อไป <laughs> ว่าสาวน้อยสิอยู่ได้บ่
มันก็มัน
หาสิอยู่ได้ดอกหมู่ใด
เพราะว่าเลิกเรียนมาแหละ มันอยู่ในเมืองนี่ ตั้งแต่ก็คันว่าคือเปลี่ยนบรรยากาศก็มันก็มีของเล่นของหยังเด้
แม่น
มีแบบว่าทางน้องเพิ่นเล่น
โอเค นี่แหละที่เราจะ
ตอนนี้ก็ออกมาจากโรงเรียน กำลังสิเดินทางเมือแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ เดินทางกลับก่อนพี่น้อง
โอ้ย ดีใจบ่อีวิว ถามหลายมื้อหลายวันเลยพอ ทางผู้ใหญ่คือสิบ่ปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะจ้ะ โอ้ ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ แม่น้องเปลล์ก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิม เข้ามาติดตามนะครับ ส้มช่องแม่น้องเปลล์มาตลอดเนาะ และคอยติดตามต่อไปให้พี่น้องว่าสองสาวจะเป็นแนวใดการทำกำเฮียนเนาะ ถ้าย้ายโรงเรียนนะ สำหรับวันนี้สบายดี
โอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย กัน